แป้งจะมารีวิวการทำงานที่อเมริกาสำหรับคนที่เป็น introvert แล้วก็ชอบวาดรูปอยู่บ้านนะคะ งานที่แป้งทำก็คือการวาดรูปบ้านเหมือนค่ะ หรือว่าเรียกว่า house portrait drawing นะคะ
คนอเมริกันน่ะเขาจะชอบซาบซึ้งกับงานศิลปะมากอะแบบเวลาที่ใครได้รับของขวัญเป็นงานศิลปะ บางคนเขาก็จะแบบดีใจจนร้องไห้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บ้านหลังเนี้ยเขาอยู่มาตั้งแต่ยุค ห้าสิบ นะคะ เป็นบ้านในฟาร์มของคุณตา แต่ตอนนี้มันไม่มีอยู่แล้ว แบบมีแค่รูปถ่ายขาวดำใบเดียว แล้วก็มีรายละเอียดที่เขาอยากจะให้แป้งวาดให้เอาบ้านเขากลับคืนมาอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้แป้งก็เลยวาดให้เขา แล้วเขาก็แบบเอาไปให้ญาติๆดูแล้วทุกคนแบบดีใจร้องไห้อะไรเงี้ยแบบว่าความทรงจำกลับมาอะไรเงี้ยใช้ชีวิตอยู่ในไซต์ก่อสร้างอะค่ะเวลาไม่ได้ไปโรงเรียนหรือว่าปิดเทอมอะไรเงี้ยก็แบบว่าเกิดลืมตามาก็เห็นงานสถาปัตยกรรมเลยอะค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อแป้งนะคะ ณัฐิญาพรชื่นตาค่ะ ก็ชื่อที่ทุกคนรู้จักกันในวงการสายนักวาดก็คือณัฐิยซีค่ะ ปัจจุบันอายุ สามสิบสาม ปีเป็นนักวาดภาพอิสระค่ะ ตอนอยู่เมืองไทยใช่ไหมคะ ตอนอยู่เมืองไทยแป้งทำงานเป็นสถาปนิกค่ะ แป้งเรียนจบมาจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์สาขาวิชาสถาปัตยกรรมภายในที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะเหตุผลที่ย้ายมาอยู่อเมริกาใช่ไหมคะ ก็แป้งเจอกับสามีชาวอเมริกันค่ะ แล้วก็สามีแป้งก็ขอแป้งแต่งงานอะไรเงี้ย แล้วก็บวกกับช่วงนั้นนะแป้งรู้สึกกำลัง burnout หมดไฟกับการทำงานมาก เพราะว่าแป้งเรียนจบ ห้า ปี แล้วก็แป้งไม่ถึง หนึ่ง เดือนแป้งก็ได้ทำงานเลยอะไรเงี้ย แล้วแป้งก็เป็นสถาปนิกอยู่ที่ไทย สอง ปีใช่ไหมคะ แล้วแป้งก็รู้สึกไม่ค่อยมีความสุขค่ะ เพราะว่ามันทำให้เราแบบห่างไกลจากการวาดรูปทุกๆวัน เพราะว่างานสถาปัตย์ส่วนใหญ่มันจะใช้โปรแกรมใช้คอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ แต่ว่าแป้งเป็นคนที่ชอบชอบอะไรที่เป็นงานมืออะไรเงี้ยค่ะ ก็สามีเขาก็รู้ว่าความต้องการของแป้งคืออะไร แป้งอยากจะมีอิสระทางความคิด มีอิสระทางเวลา แล้วสามารถวาดรูปอยู่บ้าน แล้วก็ทำให้เป็นรายได้ได้อะไรเงี้ย ซึ่งสามีเขาก็เห็น แล้วเขาก็บอกว่าแบบ you รู้ไหมแบบว่า you so talented มากเลยนะ แบบถ้ามาอยู่อเมริกา เออ you สามารถหารายได้ได้นะอะไรเงี้ย แป้งก็เลยโอเค ถือโอกาสนี้แหละที่จะมาทำตามความฝันของฉันสักทีอะไรเงี้ยค่ะ แป้งก็เลยย้ายมาอยู่อเมริกาค่ะ ตอนนี้แป้งอยู่ที่รัฐโอไฮโอที่เมืองซินซินเนตีค่ะ ก็อยู่มา เจ็ด ปีแล้วค่ะพอแป้งได้ย้ายมาอยู่อเมริกาแล้วอะแป้งก็ยังสับสนอยู่ค่ะ ตอนแรกว่าแป้งจะวาดอะไรดี เพราะว่าโลกของศิลปะมันกว้างมากเลย แป้งรู้แค่ว่าแป้งชอบวาดดอกไม้ วาดธรรมชาติ แล้วก็ยังรักที่จะวาดอาคารสถาปัตยกรรมอยู่อะค่ะ เอ่อ มันอาจจะเป็นเพราะว่าแป้งอะเกิดแล้วก็เติบโตมาในไซต์ก่อสร้างใช่ไหมคะ ก็อาแป้งอะเขาจะเป็นผู้รับเหมา แล้วพ่อแป้งอะก็จะทำงานกับอา พ่อก็จะเป็นโฟร์แมนคุมงาน survey เขียนแบบอะไรบ้างอย่างเงี้ย แป้งก็เลยใช้ชีวิตอยู่ในไซต์ก่อสร้างอะค่ะ เวลาไม่ได้ไปโรงเรียนหรือว่าปิดเทอมอะไรเงี้ย ก็ แบบว่าเกิดลืมตามาก็เห็นงานสถาปัตยกรรมเลยอะค่ะ มันก็เลยคงเป็นสิ่งที่มันอยู่ในจิตใต้สำนึกแบบลึกๆของเรามั้งคะที่แบบถึงแม้ว่าเราจะไม่อยากทำงานเป็นสถาปนิกแล้ว แต่ว่าเราก็ยังรักที่จะเห็นในตัวอาคารอยู่ หรือว่าเวลาแป้งออกไปนอกบ้านแบบขับรถไปข้างนอกแป้งก็จะแบบหยุดมองบ้านไม่ได้เลย เพราะว่าบ้านคนอเมริกันมันสวยมากอะค่ะ มันมีแบบอิฐมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วแป้งก็แบบโอเค งั้นฉันจะวาดบ้านเนี่ยแหละ แป้งก็เลยตัดสินใจโพสต์งานวาดรูปบ้าน แล้วก็งานวาดรูปดอกไม้เจ้าสาวค่ะ Wedding Bouquet ไปที่เว็บ Etsy ค่ะ เว็บ Etsy ใช่ไหมคะ มันจะเป็นเว็บไซต์ที่สำหรับขายงานศิลปะหรือว่างาน ดี ไอ วาย อะค่ะ ซึ่งมันเป็น worldwide นะคะ แบบเป็นทั้งโลกเลย แต่ว่าคนอเมริกันจะใช้เยอะที่สุดค่ะ ก็เริ่มมีคนมาคอมมิชชั่นนะคะ เพราะว่าแป้งเปิดแค่คอมมิชชั่น แป้งไม่ได้ขาย art print หรืออะไร ก็คือถ้าทักมาแล้วก็จ่ายเงินมา แป้งก็จะวาดตามรูปที่เขาส่งมาให้อะค่ะ งานวาดรูปบ้านใช่ไหมคะ ตอนแรกแป้งโพสต์ไปใน Etsy อะเพื่อแบบสำหรับวาดให้บุคคลทั่วไปค่ะ แต่เผอิญว่ามี realtor ค่ะ ซึ่งเขาเป็นนายหน้าขายบ้านใช่ไหมคะ เขาก็มาเจองานแป้งค่ะ เขาก็เลยแบบว่า เออ ทักมา คุณสามารถวาดบ้านให้ฉันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนั้นน่ะมันมีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งว่าสามารถวาดให้เสร็จในคืนเดียวได้ไหม เพราะว่าเขาต้องการพรุ่งนี้เช้าเลย เพราะว่าตอนแรกอะเขามีคนอเมริกันอะที่ทำงานกับเขาอะวาดให้เขาอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าคนนั้นเขาจะชอบทำงาน late แล้วก็ แล้วก็ลืมลืมงานของเขาไปอะไรเงี้ย เขาก็เลยมองหาคนที่จะวาดให้ใหม่ ทีนี้แป้งก็เลยรีบตอบไปเลยว่า yes I can do it แป้งก็ทำก็วาดให้เสร็จในคืนนั้นเลยค่ะ แล้วเขาก็แบบแล้วเขาก็ทึ่งแล้วก็รู้สึกประทับใจมากแบบแบบ oh my god you amazing มากแบบว่าทำไมทำ detail ได้ขนาดนั้นในในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย แป้งเป็นคนวาดรูปเร็วอยู่แล้วค่ะ แล้วก็แป้งเป็นคนที่ชอบเก็บ detail อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เลยชอบมาก เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะงานของคนก่อนเขาจะวาดแค่ outline แบบไม่ไม่ได้ detail เหมือนแป้งอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรเพราะมันก็เป็นสไตล์ของใครของมันอะไรเงี้ย ทีนี้พอเขาเห็นเขาก็ประทับใจใช่ไหม เขาก็เลยบอกว่าโอเค งั้นเดี๋ยวต่อไปเนี้ยฉันฉันจะจ้าง you ให้เป็นคนวาดให้อะไรเงี้ย แป้งก็เลยได้รับจ้างจากเขามาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ตอนนี้ประมาณ ห้าถึงหก ปีแล้ว ใช้เวลาวาดนานไหมเหรอคะ ก็มันแล้วแต่งานนะคะ งานส่วนใหญ่ที่แป้งได้รับก็จะเป็นงานขาวดำใช่ไหมสำหรับวาดรูปบ้าน เออถ้าเป็นงานปากกาขาวดำอะแป้งใช้ต่อหลังอะค่ะแค่ สามถึงสี่ ชั่วโมงต่องานเอง เพราะว่าเออมันไม่มีอะไรมากอะมันแค่ปากกาขาวดำแล้วแป้งก็เออวาดเร็วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็นงานสีน้ำแป้งก็จะใช้เวลาเยอะขึ้นมานิดนึง หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้ว realtor อะเขาเอางานวาดรูปบ้านไปทำไมใช่ไหมคะ คือเขาก็จะเอางานรูปบ้านที่แป้งวาดอะค่ะไปเป็นของขวัญให้กับลูกค้าคนที่เขาซื้อบ้านนะคะ มันจะมีวันรับกุญแจใช่ไหมคะที่แบบส่งมอบกุญแจเขาก็จะให้ของขวัญแบบเป็นสมนาคุณอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ลูกค้าประทับใจอะไรอย่างเงี้ย ก็ราคางานวาดรูปของแป้งใช่ไหมคะ ก็ราคาเริ่มต้นของแป้งไซส์เล็กที่สุดก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญค่ะ ก็จะมีหลายไซส์หลายขนาดใช่ไหมคะ ก็จะมี หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ เหรียญอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ไซส์อะค่ะ บางทีลูกค้ามาจ้างแบบรูปใหญ่ๆ แบบรูปละหกร้อย เหรียญอะไรก็มีอะค่ะ รายได้ของแป้งมันก็จะไม่ได้ stable นะคะ มันไม่ได้มั่นคงทุกๆเดือน เพราะว่ามันขึ้นอยู่ที่ขนาดไซส์แล้วก็จำนวนที่เราได้รับของช่วงนั้นแบบเวลานั้นอะไรเงี้ยค่ะ ปัจจุบันลูกค้าเยอะไหมเหรอคะ ก็ถ้าเป็นลูกค้าประจำที่เป็น realtor ก็จะมีคุณจัสตินที่มาจ้างทุกเดือน แล้วเขาก็มีบริษัท แล้วเขาก็จะมีเพื่อนๆ realtor อะไรเงี้ยที่เขาพยายามจะแบบโปรโมทแป้งแบบพยายามแนะนำให้หลายๆคนรู้จักอะไรเงี้ย แป้งก็เลยรู้จักกับ realtor และทำงานให้เขามีประมาณ ห้าหก คนแล้วตอนเนี้ยวาดมาทั้งหมดแล้วกี่หลังเหรอคะ ก็มันเยอะมากเลยอะค่ะ แป้งแป้งไม่ได้นับ เพราะว่าแป้งทำสิ่งนี้มาประมาณ ห้าหก ปีแล้วใช่ไหมคะ มันก็วาดรูปให้ที่รัฐเวอร์จิเนียน่ะน่าจะประมาณเป็นร้อยๆกว่าหลังแล้วมั้งคะ แป้งแป้งแป้งไม่ได้นับเลยค่ะ นอกจากวาดรูปบ้านแล้วแป้งวาดอะไรอีกใช่ไหมคะ แป้งชอบวาดดอกไม้มากค่ะ ตอนนั้นที่แป้งลง Etsy อะค่ะ แป้งก็เลยโพสต์เอ่อ wedding bouquet ไปด้วยก็คือการวาดดอกไม้เจ้าสาวค่ะ เพราะว่าแป้งเห็นว่าธรรมเนียมที่อเมริกาค่ะ เขาจะมีธรรมเนียมการถือช่อดอกไม้เข้าไปในพิธีแต่งงานอะไรเงี้ย แล้วมันเป็นสิ่งที่สำคัญของเจ้าสาวมากๆอะไรเงี้ย พอวันครบรอบแต่งงานเงี้ย สามีเขาก็จะมาจ้างให้แป้งวาดรูปดอกไม้เจ้าสาวของภรรยาเขาอะค่ะ หรือว่าแบบครอบครัวอะค่ะ เขาก็จะมาจ้างอันเนี้ย แล้วก็เป็นของขวัญวันครบรอบ ของขวัญวันครบรอบแต่งงาน ของขวัญวันเกิดอะไรเงี้ย แป้งก็เลยได้รับออเดอร์จากการวาดรูปดอกไม้ด้วยค่ะ feedback จากลูกค้าเหรอคะ ก็เป็น feedback ที่ดีจนจนแป้งก็ยังงงเหมือนกัน เพราะว่าคนอเมริกันน่ะเขาจะชอบซาบซึ้งกับงานศิลปะมากอะแบบเวลาที่ใครได้รับของขวัญเป็นงานศิลปะ บางคนเขาก็จะแบบดีใจจนร้องไห้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีงานหนึ่งที่แป้งชอบมากๆก็คือเป็นงานวาดรูปบ้านตั้งแต่ยุค ห้าสิบ นะคะ มีคนนึงเขามาจ้างแป้งเขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ยเขาอยู่มาตอนตั้งแต่ยุค ห้าสิบ นะคะ เป็นบ้านบ้านในฟาร์มของคุณตา แต่ตอนนี้มันไม่มีอยู่แล้วแบบมีแค่รูปถ่ายขาวดำใบเดียว แล้วก็มีรายละเอียดที่เขาอยากจะให้แป้งวาดให้แบบให้เอาบ้านเขากลับคืนมาอะไรอย่างเงี้ยทีนี้แป้งก็เลยวาดให้เขาแล้วเขาก็แบบเอาไปให้ญาติๆดูแล้วทุกคนแบบดีใจร้องไห้อะไรเงี้ยแบบว่าความทรงจำกลับมาอะไรเงี้ยแป้งชอบงานนั้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าได้ได้ได้เป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำเขาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พวกดอกไม้เจ้าสาวอะไรเงี้ยพอสามีเอาไปให้ก็จะดีใจจนร้องไห้อะไรเงี้ยแล้วลูกค้าก็จะชอบส่งข้อความหรือส่งหรือเขียนรีวิวบอกมาว่าแบบขอบคุณนะอะไรเงี้ยที่ทำให้เขามีความสุขแล้วก็เขาชอบรูปวาดของแป้งมากๆเลยอะไรเงี้ยแป้งก็เลยรู้สึกประทับใจมากๆค่ะ ก็ค่าครองชีพสำหรับแป้งแป้งรู้สึกว่าช่วงนี้มันทุกอย่างค่อนข้างราคาสูงมากขึ้นเลยถ้าเทียบกับช่วงแรกๆที่แป้งย้ายมาอยู่ที่นี่สำหรับแป้งที่เท่าที่สัมผัสมานะคะจากการวาดรูปบ้านในเว็บไซต์อะไรเงี้ยมันก็จะมีราคาบอกใช่ไหมแป้งก็จะรู้หมดว่าบ้านแถวไหนราคาเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ยแป้งก็เห็นได้ชัดเจนเลยว่าราคาบ้านอ่ะเอ่อมีราคาที่สูงขึ้นมากๆจากตอนที่แป้งย้ายมาอยู่อะค่ะตอนนี้ราคาบ้านสูงขึ้นน่าจะแบบสามเท่าตัวได้เลยอะค่ะซึ่งแป้งคิดว่าน่าจะทำให้คนแบบซื้อบ้านได้ยากมากขึ้นมั้งคะ แป้งอยากแนะนำว่าอยากทำอะไรเราก็ทำเลยทุกคนสามารถทำได้มันอาจจะยากตอนแรกๆตอนที่เราเริ่มต้นเพราะว่าเราจะต้องต่อสู้กับความกลัวความกังวลอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราเริ่มทำแล้วอ่ะทุกคนจะเห็น process เราจะเห็นว่าเราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆมีคำถามที่ชอบมาคอมเมนต์ถามว่าทำยังไงให้วาดรูปเก่งคะอะไรเงี้ยแป้งก็ไม่รู้จะตอบยังไงนอกจากอยากวาดรูปเก่งก็แค่พยายามวาดรูปให้เก่งแค่นั้นมันการวาดรูปมันไม่ได้มีทางลัดหรือมันมีอะไรที่ไปแบบทางอื่นๆอะไรเงี้ยมันมีอยู่ช่องทางเดียวก็คือการพยายามวาดรูปให้เก่งแค่นั้นเองแบบฝึกฝนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เรียนรู้แบบเสพงานเยอะๆก็จะมีช่วงหนึ่งที่แป้งเป็น anxiety จนวาดรูปไม่ออกใช่ไหมคะแต่ว่าช่วงที่แป้งวาดไม่ออกแป้งก็จะไปดูงานแทนไปเสพงานแทนก็คือแป้งเชื่อว่าทุกคนเวลาเรารักที่จะทำอะไรแล้วอะต่อให้เราจะมีบางช่วงที่เราอยากจะยอมแพ้หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าแป้งก็ไม่เคยละสายตาจากมันนะคะแบบแป้งหมกมุ่นกับมันมากๆในวันที่วาดไม่ได้แป้งก็จะหาหนทางอย่างอื่นที่จะมีความเกี่ยวข้องกับมันให้ได้อย่างเช่นการไปดูงานหรือว่าไปทำสิ่งอื่นๆแทนที่มันจะเกิดประโยชน์ต่อการวาดรูปของแป้งอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่รู้จะแนะนำอะไรยังไงนอกจากว่าให้ให้ลงมือทำเลยนอกจากการวาดรูปแล้วแป้งทำอะไรอีกใช่ไหมคะก็ตอนนี้แป้งกำลังเขียนอยู่ค่ะแบบแป้งกำลังฝึกแล้วก็พยายามเขียนหนังสืออยู่เพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งความฝันของแป้งที่แบบแป้งอยากจะเป็น <laughs> ในตอนเด็กๆคืออยากเป็นนักเขียนด้วยค่ะแล้วก็แป้งคิดว่าตอนนี้แหละมันเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วเพราะว่าเราเราก็เติบโตแล้วก็มีประสบการณ์ชีวิตมากขึ้นก็ได้เรียนรู้ความรู้สึกอะไรเกี่ยวกับความเป็นมนุษย์มากขึ้นแป้งก็เลยเอออยากจะกลับมาเขียนเขียนอีกครั้งนึงค่ะการวาดรูปบ้านกับดอกไม้ตอนนี้มันเป็นมันเป็นแผน บี ของแป้งค่ะเพราะว่า goal หลักของแป้งจริงๆที่แบบอยากจะวาดรูปจริงๆแป้งอยากทำงานที่สื่อสารความเป็นตัวตนของตัวเองมากขึ้นแล้วก็อยากทำงานแบบเป็นคอลเลกชันอะไรเงี้ยแล้วก็สักวันหนึ่งอ่ะอยากจะเอางานอ่ะไปจัดแสดงที่แกลเลอรี่พิพิธภัณฑ์อะไรเงี้ยนั่นคือเป็นความฝันอันสูงสุดในในชีวิตของแป้ง Imposter Syndrome มันจะเป็นอาการที่แบบว่าขาดความภูมิใจในตัวเอง เป็นอาการที่แบบว่าคิดว่าตัวเองไม่เก่ง ไม่เก่งจริงอะไรเงี้ย สิ่งที่เราได้มาทำมามันคือโชคช่วย เราแค่ดวง แล้วก็เราก็ฟลุกแค่นั้นอะไรเงี้ยค่ะ เอ่อ มันไม่ถึงกับเป็นโรคทางจิตเวช มันเป็นแค่ภาวะภาวะหนึ่งที่ในช่วงชีวิตหนึ่งของทุกคนแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องเจอค่ะ แต่ถ้าเราไม่รักษาอะไรเงี้ย มันก็สามารถทำให้มันไปสู่โรควิตกกังวล หรือว่าโรคซึมเศร้าได้อะไรเงี้ยค่ะ สาเหตุเกิดจากอะไรใช่ไหมคะ ก็เกิดจากคนที่เป็น perfectionist อะค่ะ แล้วก็คนที่อยู่กับสิ่งแวดล้อมที่มีแต่คนเก่งๆตลอดเวลาอะไรเงี้ย แล้วก็อยู่ในสังคมที่ที่บ้างาน แล้วก็ให้คุณค่ากับงานมากกว่าสิ่งอื่น อย่างเช่น สังคมที่จะมักจะพูดว่าแบบค่าของคนอยู่ที่ผลของงานอะไรเงี้ย พอเรารู้สึกว่าเออเรา fail เราทำไม่ได้ดีอะไรเงี้ย คุณค่าของเราก็จะถูกลดทอนลงไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีเกิดกับคนที่เป็นแบบ genius แบบมีพรสวรรค์อะไรเงี้ย แล้วพอทำสิ่งสิ่งนั้นได้ดีตั้งแต่ครั้งแรกเลย แล้วก็พอเราไปทำในสิ่งที่ไม่ถนัดอะไรเงี้ย เราทำไม่ได้ดี เราก็จะรู้สึกแบบโอ้ที่ผ่านมากูมันไม่ใช่คนที่เก่งจริงอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือสาเหตุแบบบางส่วนนะคะ ที่คนส่วนใหญ่ที่เป็นอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนของแป้งอาจจะเป็นเพราะครอบครัวมีส่วนด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเกิดกับลูกสาวคนโตใช่ไหมคะ ก็เป็นพี่สาวคนโตอะไรเงี้ย ที่ที่ทุกคนแบบคาดหวังว่าเราคือความฝันเราคือความหวังของครอบครัว แล้วก็เราเป็นคนที่เก่งในสายตาของครอบครัวเสมออะไรพอเราไปสู่โลกภายนอกแล้วเออจริงๆแล้วเรามันไม่ใช่คนเก่งอะไรเลยอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นส่วนตัวของแป้งอะค่ะที่ที่ประสบมาอาจจะเป็นเพราะว่าการเลี้ยงดูหรือครอบครัวก็มีส่วนค่ะ แป้งแป้งเกิดจากคุณแม่ แม่เป็นคนที่ขี้อายแล้วก็ขาดความมั่นใจในตัวเองมาก ส่วนพ่อก็จะเป็นคนที่แบบว่าการบอกรักหรือการชื่นชมตรงๆอ่ะมันจะเป็นเรื่องน่าอายอะไรเงี้ยค่ะพ่อก็จะบอกให้ถ่อมตัวเสมออะไรเงี้ยคนจะได้เอ็นดูอะไรเงี้ยแป้งก็เลยรู้สึกว่าแม้แต่จะชื่นชมตัวเองก็ยังชื่นชมไม่ได้เลยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบสะสมมาเรื่อยๆจนทำให้ให้แป้งเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะถามว่าการวาดรูปเยียวยาได้ไหมอะไรเงี้ยก็สำหรับแป้งก็การวาดรูปก็ยังไม่ได้เยียวยาเพราะว่าแป้งทีสมันเป็นงานใช่ไหมคะแต่ว่าสิ่งที่เยียวยาได้ก็คือการเปลี่ยนความคิดเสียงในหัวของเราอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราอยู่กับเสียงในหัวเราตลอดเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนเสียงในหัวใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็บวกกับสิ่งแวดล้อมที่แป้งอยู่ตอนนี้มันมันช่วยได้มากอย่างเช่นอยู่กับสามีอยู่กับคนอเมริกันที่เขามีการกล่าวชมมากกว่าการติเตียนอะไรเงี้ยแล้วก็สามีแป้งเขาก็จะแบบคอยบอกเสมอว่าแบบเราเก่งแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาแป้งใช้ชีวิตปกติประจำวันที่ไม่ได้ทำงานอะไรเงี้ยแป้งก็จะเป็นคนที่ร่าเริงแล้วก็แบบชิลอะไรง่ายๆอะไรก็ได้แต่พอเปลี่ยนสวิตช์มาเป็นการทำงานปุ๊บแบบแป้งจะแบบแปลงร่างเป็นอีกคนนึงเลยอะไรเงี้ยซึ่งสามีก็จะพยายามบอกว่าแบบ don't be hard to yourself อะไรเงี้ยแบบเอออย่าใจร้ายกับตัวเองแบบว่าคุณทำดีแล้วคุณเก่ง มากๆแล้ว มาอยู่ต่างประเทศทำให้มั่นใจในตัวเองขึ้นไหม ก็แป้งคิดว่ามีส่วนมากเลยค่ะ เพราะว่าคนที่นี่เขาจะแบบมาชมกันเป็นเรื่องปกติก็ตอนอยู่เมืองไทยแป้งจะเป็นคนที่ไม่มั่นใจในรูปลักษณ์ตัวเองมากๆ เพราะว่าคือแป้งเป็นคนที่มีผิวเข้มผิวสีแทนใช่ไหมคะ ก็ตอนเด็กๆก็จะโดนแบบบูลลี่เรื่องแบบไม่สวยเพราะตัวดำอะไรเงี้ย พอย้ายมาอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วเวลาแป้งออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยเขาชอบมีคนเดินมาชมแบบว่าแบบยูสวยมากเลยสีผิวสวยมาก แป้งก็เลยเรียนรู้ที่จะรับคำชมแล้วก็แบบมั่นใจในรูปลักษณ์ตัวเองมากขึ้นนะคะ พอเรามั่นใจในรูปลักษณ์แล้วเรา มันก็จะส่งผลดีต่อข้างในเรามากๆ เพราะว่ามันจะทำให้เรามีความมั่นใจหรือความกล้าที่จะไปทำในสิ่งอื่นๆมากขึ้นนะคะ อยากบอกว่าในวันที่คุณรู้สึกสงสัยหรือในวันที่คุณรู้สึกกังขากับความสามารถของตัวเองอะโปรดให้คุณคิดไว้เสมอว่าคุณเก่งกว่าที่คุณคิดเสมอนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่เก่งแล้วก็ทำได้ดีอยู่แล้ว แล้วก็ต่อให้วันหนึ่งที่เราจะรู้สึกเก่งหรือไม่เก่งจริงๆก็ไม่เป็นไรค่ะ เราเราไม่จำเป็นที่จะต้องเก่งในทุกๆเรื่องอะไรเงี้ยแบบมันก็คงมีวันที่เราเก่งและไม่เก่งบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็พยายามแบบเอ่อใจดีกับตัวเองมากๆ แล้วก็อยู่ในสิ่งแวดล้อมแล้วก็อยู่กับผู้คนที่ที่รักคุณแล้วก็แบบชื่นชมคุณอะไรเงี้ย ตอนนี้แป้งกำลังโฟกัสการทำ TikTok เป็นส่วนใหญ่ค่ะ ตอนนี้ก็ช่อง TikTok แป้งก็คือ Nattia C Life and Art ค่ะ แล้วแป้งก็เคยทำ YouTube มาก่อนใช่ไหมคะ แต่ว่าแป้งหยุดทำไปหลายปีแล้ว ตอนนี้แป้งพยายามจะกลับมาทำ YouTube อีกก็จะเป็นช่อง เอ็น เจ Life and Art นะคะ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube ก็จะเป็นชื่อเดียวกันค่ะ เอ็น เจ Life and Art แล้วก็เอ่อถ้าใน Twitter หรือ อินสตาแกรม ก็จะเป็น Nattia C Art ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ